สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงทั่วไปสำหรับชาวราศีสิงห์ค่ะ ช่วง สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มกราคมนี้นะคะ มาดูกันค่ะว่าการงานการเงินโชคลาภของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ยังติดตามคลิปดวงทั่วไป ถึงแม้ว่าจะมีคนติดตามน้อยยังไงก็ตามนะคะ ถ้าตราบใดที่ยังมีคนติดตามก็ยังมีแรงมีกำลังใจที่จะทำคลิปนะคะ มาดูกันค่ะว่า การงานการเงินโชคราโชคลาภของชาวสิงห์เป็นยังไงบ้างนะคะ อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครบ้างนะคะ เป็นการเปิดดวงโดยรวมแล้วก็เปิดกว้างๆเป็นไกด์ไลน์ด้วยนะคะ โอ้ น่าจะดีนะเนี่ยชาวสิงห์เดี๋ยวดูสิคะว่าดีดีทุกเรื่องไหม โอ้ ว้าวไม่ค่อยจะโอเค ก็ดีนะจริงๆแล้วอ่ะ ก่อนนะคะ ถ้าองค์บริบทหรือโดยรวมแล้วเนี่ยเรามองว่าชาวสิงห์ก็น่าจะโอเคค่ะนะคะมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ มองคิดที่คิดว่าน่าจะน่าจะ ไหวอยู่นะคะโอเคค่ะตัวตนของชาวสิงห์ช่วงนี้หนึ่งแหละเราเห็นว่าคุณจริงจังมากๆนะคะในการดำรงชีวิตของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานนะคะเราเห็นว่า ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องของหน้าที่การงานแล้วเนี่ย อืม เราจะเป็นไปในลักษณะที่ว่าตัวตนของคุณมากกว่าบางห่วงบางอารมณ์คุณท้อนะคะว่าทำไมช่วงนี้มันมีแต่ปัญหาทำไมช่วงนี้ทำอะไรก็มีแต่อุปสรรคแล้วก็ปัญหาอุปสรรคนั้นเนี่ยมันเกิดสภาวะที่ว่าหนึ่งนะคะคือคุณต้องลงมือลงแรงด้วยตัวเองอะค่ะคือไม่มีใครมาช่วยเหลือคุณได้นะช่วงตรงนี้หรือแม้เวลานี้นะคะคือทุกสิ่งทุกอย่างอะคุณต้องทำอะไรหรือแก้ปัญหาอะไรด้วยตัวคุณเองคนเดียวเท่านั้นเองนะคะโดยที่ว่าบางทีมันเหนื่อยไหมเราก็มองว่าเหนื่อยอะแต่ ในความท้อของคุณนะคะมันเป็นแรงผลักดันให้คุณสู้ชีวิตนะคะเพื่อคุณจะผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามในชีวิตการงานของคุณหรือแม้แต่กระทั่งว่า เรื่องราวของความรักด้วยนะคะที่มองเห็นตรงนี้เพราะว่าชาวสิงห์ช่วงนี้รู้สึกว่าคุณ ปัญหาอะไรก็ตามที่เข้ามาหาคุณไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยมันเป็นอะไรที่ว่าคุณต้องแก้ไขด้วยตัวของคุณเองนะคะโดยที่ว่าไม่ไม่ไม่ค่อยจะเจอหรือมองไม่เห็นใครมาช่วยเหลือคุณได้นะตรงนี้ที่เกิดขึ้นสิบห้าวันนี้นะ ส่วนในตำแหน่งของการเงินค่ะเราเห็นว่าการเงินของคุณนะจริงๆแล้วคุณก็น่าจะมีรายรับแหละอาจจะได้มาจากใครบางคนที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีก็เป็นไปได้นะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่ารายได้การเงินของคุณน่ะ ชาวสิงห์บางคนอาจจะมาเกิดมาจากไอเดียความคิดสร้างสรรค์หรือไอเดียหรือว่า เกิดจากความสามารถของตัวเองล้วนๆนะคะนะคะที่จะดึงออกมาดึงออกมาเพื่อให้มันมีรายได้เสริมณตรงนี้ด้วยแต่ในตำแหน่งของรายจ่ายเช่นกัน เราคิดว่าคุณช่วงนี้คุณอยากจะจ่ายอ่ะเพื่อหาความสุขเข้าหาตัวเองเพื่อเอ่อบางคนอาจจะหยุดพักผ่อนนิ่งๆอยู่กับบ้านเป็นห่วงเวลาสุญญากาศหรือเป็นห่วงเวลาที่แบบว่าสถานการณ์รอบด้านมีปัญหาแล้วนะคะสถานการณ์บ้านเมืองอีกต่างหาก โรคโรคโควิดมาอีกมันก็เลยอาจจะเป็นห่วงเวลาที่ว่าอืมชิลๆก่อนขอขอหาความสุขจ่ายไปกับความสุขเพื่อตัวเองซะมากกว่านะคะณตรงนี้ที่เกิดขึ้นแต่ถ้าให้เราบอกว่าการเงินของคุณสะดุดไหมสิบห้าวันนี้ อย่างน้อยๆการเงินของคุณคิดว่าไม่ได้สะดุดไปไหนนะคะ บางคนมีรายได้มาจาก ที่เราเห็นนะเรื่องของการเสี่ยงโชคด้วยนะคะแต่ถ้าการเสี่ยงโชคคุณจะได้เยอะได้มากน้อยเพียงใดมันก็น่าจะ ขึ้นอยู่ กับเขาเรียกว่าอะไรอะ ศักยภาพแล้วก็วาสนาของคุณด้วยตรงนี้ที่มองเห็นแต่เรามองว่าน่าจะจ่ายไปในเรื่องของรายได้มีส่วนหนึ่งด้วยนะคะที่เห็นอะ เหมือนกับว่ามาจากการเสี่ยงโชคแน่ๆล่ะหนึ่งอย่างนะคะของชาวสิงห์ ส่วนในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยเราคิดว่า เป็นอะไรที่ อาจจะมีอะไรหรือมีข่าวดีอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะเข้ามาหาตัวคุณก็เป็นไปได้ว่าอาจจะให้บ้านดีขึ้นหรือแม้แต่กระทั่งว่ามีเรื่องราว อืม มันมองว่าน่าจะมีเรื่องราวของคนในบ้านที่ว่าคุณอยากจะ เหมือนกับว่าอยากหาอะไรเติมเต็มให้บ้านที่อยู่อาศัยคุณมีเรื่องราวของการดีขึ้นมากกว่านี้เท่านั้นเองนะคะ นี่คือเรื่องราวของบ้านที่อยู่อาศัยของคุณแต่ถ้าเป็นเรื่องราวของความรัก ถ้าใครที่ยังไม่มีปัญหาระวังหัวใจของตัวเองด้วยให้ดีๆนะคะของชาวสิงห์ อันนี้สำคัญเลยบางทีคุณอยากจะวอกแวกอ่ะอ่าบางทีอยากจะ ทำอะไรที่ว่าดูเป็นลักษณะว่ามีเรื่องราวปิดบังซ่อนเร้นอะไรกับคนรักของคุณเราเตือนเลยค่ะให้ระวังนิดนึงนะคะ ตรงนี้ที่เกิดขึ้นหรือถ้าไม่ใช่ตัวคุณเราก็แค่บอกว่า มันอาจจะมีเรื่องราวแบบนี้นะก็ขอแค่ว่าคุณก็ดูดูแลกันไปดีๆหน่อยอย่าให้มีเรื่องราวที่ว่าหนึ่งการวอกแวกการนอกใจเกิดขึ้นมานะคะ ถ้าในเรื่องราวของความรักแล้วเนี่ยก็แค่ว่าเอาใจใส่แค่นั้นเองค่ะถ้าเราป้องกันได้ เอาใจใส่ดูแลเขา หยิบยื่นความหวานเติมเต็มความรักซึ่งกันและกันเรื่องราวแบบนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นนะคะการนอกลู่นอกทางเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นแต่ถ้าใครเกิดขึ้นมาแล้วก็ อย่างน้อยๆค่อยๆแก้ไขปัญหาไปก่อนนะคะค่อยๆแก้อย่างน้อยๆมันก็น่าจะมีอะไรที่ว่ามันไม่ได้แย่มากมายนักนักเท่านั้นเองส่วนในตำแหน่งรายจ่ายบอกไปแล้วล่ะ ความสุข เป็นห้วงเวลาเช่นเดียวกันค่ะเรามองว่าเป็นบางคนนะคะเป็นห้วงเวลาที่กอบโกยความสุขอยู่กับครอบครัวมากขึ้นตรงนี้ที่เห็นหรือความสุขของคุณอ่ะคุณอาจจะได้รับของถูกใจจากคนในครอบครัวก็เป็นไปได้นะคะได้รับโอกาสได้รับของถูกใจได้รับของมีค่าอะไรทั้งหลายทั้งแหล่หรือแม้กระทั่งว่าเป็นห่วงเวลาที่คุณเนี่ยอยากจะใช้ชีวิตความสุขเติมเต็มนะคะให้กับครอบครัวก็เป็นไปได้หรือแม้แต่กระทั่งว่าเติมเต็มให้กับตัวเองก็เป็นไปได้นะคะคือหมายความว่าช่วงเวลาที่คุณโกยความสุขเรามองเห็นว่าช่วงนี้น่าจะโกยความสุขนะ ในเรื่องบางสิ่งบางอย่างในหัวใจของคุณเท่านั้นเองนะคะ โอเคการงานค่ะ การงานเรามองเห็นว่ามันเป็นห่วงเวลาที่ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องหน้าที่การงานหรือใคร มีความคิด ว่าเออฉันกำลังพะวงอยู่นะว่าปัญหาการงานของฉันอ่ะมันจะมีอุปสรรคอะไรไหมแต่เราเชื่อว่าเร็วๆนี้ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะสิ่งที่คุณพยายาม คลี่คลายคลายปมแก้ปัญหาในเรื่องของการงานอ่ะมันน่าจะได้รับโอกาสที่ว่าดีขึ้นนะคะเรามองว่ายังไงก็ดีขึ้นบางคนอาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของงานใหม่ก็เป็นไปได้ด้วยนะคะตรงนี้ที่เกิดขึ้นหรือแม้แต่กระทั่งว่าในงานอยู่ดีๆคุณได้รับ โอกาสนะคะได้รับโอกาสจากเจ้านายหรือได้รับโอกาสมอบหมายงานชิ้นโบแดงก็เป็นไปได้อันนี้คือเรื่องของหน้าที่การงานแต่ถ้าใครจะหางานใหม่แล้วหรือใครกำลังเล็งเป้าหมายใหม่ นะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าเป็นห่วงที่ว่าอุ๊ยทำไมเหนื่อยเหลือเกิน ท้อถอย เราเห็นว่าเดี๋ยวคุณจะได้ข่าวดีตรงนั้นด้วยนะคะข่าวดีในเรื่องของงานบางคนกำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงดีอยากจะมีงานใหม่ก็เหมือนกับว่ามันไม่ใช่จังหวะด้วยนะคะแต่ถ้าคุณเหนื่อยคุณท้องานเดิมเราเห็นว่า คุณสู้ค่ะ แล้วถ้าสิ่งที่คุณสู้อุปสรรคอะ อะไรก็ตามที่คุณกำลังทำอยู่ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ข่าวดีตรงนั้นอะมาแน่ๆอยู่แล้วล่ะ ไม่น่าจะเป็นห่วงอะไรมาก ถ้าเป็นเรื่องงานนะ เพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้ถ้าจะบอกว่าท้อคุณก็ท้อแหละ ท้อกับชีวิตแหละนะคะ มันมีอารมณ์อะไรไม่ทราบที่ว่าอยู่ในใจของคุณที่ว่า คุณยังวิตกกังวลอยู่เท่านั้นเอง ตรงนั้นน่ะ ถ้า แค่ว่าคนเราคือ ลุยมันให้สุดๆเท่านั้นทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ โชคลาภเหรอคะ เรามองว่าโชคลาภของคุณน่ะมันน่าจะมาจากความตั้งใจในเรื่องของหน้าที่การงานซะมากกว่า คุณอยากให้งานของคุณมั่นคง ให้งานของคุณเจริญเติบโตไปในทิศทางที่ดีนะคะ แต่ถ้าโชคลาภจากการเสี่ยงอ่ะ เราเห็นว่าบางคนก็น่าจะมีด้วย เพราะรู้สึกว่า เป็นห่วงหรือช่วงเวลาที่คุณอยากจะเสี่ยงโชคด้วยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะว่า รายละเอียดแต่ละเรื่องเป็นยังไงบ้างนะคะ อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครบ้างก็เป็นไปได้ มันคือการเปิดดวงโดยรวมนะ แต่พยายามดึงขึ้นมา อธิบายให้ได้มากที่สุดนะคะ ชาวสิงห์อาจจะเป็นช่วงที่เหนื่อยจริงๆแล้วล่ะ เหนื่อยแบบชนิดที่ว่าหนึ่งเห็นว่าเหนื่อยด้วยตัวของคุณเองด้วยอ่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างปัญหาอะไรคุณต้องแก้ไขด้วยตัวของคุณเอง โดยที่ว่าพึ่งพาผู้ใหญ่หรือพึ่งพา คนรอบข้าง มันจะ ดูเหมือนกับไม่ค่อยจะ เป็นไปในลักษณะที่ว่าหนึ่งอาจจะไม่ถูกใจคุณก็เป็นไปได้ มันก็เลยทำให้ตัวคุณแบบว่าต้องลุยเองอะค่ะนะคะ เป็นห่วงเวลาที่คุณลุยเองจริงๆ เดี๋ยวมาดูเรื่องงานค่ะ จะเป็นยังไงบ้าง บางคนมีเรื่องราวของงานเดิมๆ การปัดฝุ่นงานเดิมนะคะ หรือแม้กระทั่งว่า มีอะไรก็ตามที่เหมือนกับว่าคุณพยายามทำงานของคุณน่ะ ให้มันมั่นคงมากยิ่งขึ้น ให้มันดีกว่าทิศทางที่เป็นอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะ ตรงนี้ที่เห็น แต่เราเห็นว่างานของคุณมีปัญหาจากเพื่อนร่วมงานไหม เรามองว่าไม่มีปัญหาจากเพื่อนร่วมงานค่ะ บางคนอาจจะได้เพื่อนเก่าเพื่อนแก่มาช่วยเหลืองานคุณก็เป็นไปได้นะคะ ในเรื่องของงานคุณจะมีโอกาส พบเจออะไรดีๆ ที่ว่าเป็นเป็นลักษณะหนึ่งข่าวดี โชคในเรื่องของหน้าที่การงาน บางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ ตรงนี้ที่เห็น แต่ถ้าใคร ถ้าจะบอกว่าอะไรดีคะ จะบอกว่ามันเป็นห่วงที่คุณต้องจริงจังอะค่ะ จริงจังแล้วเครียดไหม เรามองว่าคุณก็เครียดวิตกกังวลแหละในเรื่องของงาน อยากจะให้งานของคุณออกมาดีที่สุดเท่าที่ดีได้อะ บางคนมีปัญหาค้างคางานเดิมนะคะ ยังไม่ได้สะสางตรงนี้ แล้วมันเกิดการท้อ เอ๊ะ ทำไมงานของฉันมันไม่ยอมสำเร็จสักทีเนี่ย เขาบอกว่า ความท้อของคุณอ่ะมันจะเป็นแรงผลักดันนะคะให้คุณสู้ให้คุณแก้ไขปัญหาไปได้ทีละเปาะทีละเปาะเพราะเราเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างบางห้วงบางอารมณ์ของชาวสิงห์บางอารมณ์รู้สึกว่าคุณเหนื่อยคุณท้อแต่คุณเปลี่ยนจากความท้อเนี่ยเป็นความต่อสู้เป็นการต่อสู้เป็นการเอาชนะนะคะ กลับกลายเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำอยู่อ่ะ มันผลตอบรับมันกลับมาดีอะค่ะนะคะณตรงนี้ที่เกิดขึ้น บางคนน่าจะได้ข่าวดีในเรื่องของงานด้วยถ้าใครมีเรื่องปัญหา ที่ต้องออกจากงานนะคะหรือต้องลาพักร้อนหรือการที่คุณได้หยุดพักร้อนโดยที่คุณไม่ได้เต็มใจอะไรก็แล้วแต่นะคะ อืมเราเห็นว่ามันน่าจะเป็นช่วงที่คุณพักจริงๆค่ะแล้วพอคุณพักแล้วเนี่ยโอกาสใหม่ๆเขาบอกว่าจะมาหาคุณเองนะคะข่าวดีอะไรทั้งหลายทั้งปวงถ้าในเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ยเราคิดว่ามันมันน่าจะเป็นแนวโน้มที่ดีค่ะนะคะงานสิบห้าวันนี้ของชาวสิงห์เหนื่อยก็เหนื่อยแต่แย่มากไหมเรามองว่าไม่ได้แย่มากถ้าใครออกจากงานมาแล้วอย่างน้อยๆคุณก็น่าจะได้รับโอกาสนะคะหรือบางคนออกจากงานเดิมมาแล้วยังคงเสียดายยังคงแบบว่าไม่อยากจะหางานใหม่หรือแบบว่ารอคำตอบจากงานเดิมเนี่ยไม่แน่นะคะไม่แน่ตรงที่ว่า ผู้ใหญ่เขาอาจจะมองเห็นค่าของคุณตรงนี้ก็เป็นไปได้อย่าเพิ่งท้อถอยนะคะเพราะรู้แต่ว่าช่วงนี้บางห้วงบางอารมณ์ของชาวสิงห์ในเรื่องหน้าที่การงานคุณจะท้อสักนิดนึงนะคะ มาดูการเงินบ้างค่ะ เรื่องราวอาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็เป็นไปได้นะคะของชาวสิงห์ แต่พยายามดึงออกมาที่สุดเท่าที่จะดึงได้นะความหมายของเขา จริงๆอยากจะพูดครอบคลุมอยากจะพูดยาวๆอ่ะ การเงินเรามองว่าคุณได้รับ ได้รายรับเข้ามาเรื่อยๆมากกว่านะคะแล้วการเงินเราก็มองว่ามันเหมือนกับว่าเป็นห่วงเวลาที่คุณกำลังก่อร่างสร้างตัวเพื่อความมั่นคงให้กับตัวเองนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่า มีค่าใช้จ่ายถ้าค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับอะไรเรามองว่าค่าใช้จ่ายตรงนี้น่าจะเป็นการเติมเต็มมากกว่า เอ่อเติมเต็มความพึงพอใจให้กับตัวเองตัวเองอยากได้ของให้กับตัวเองตัวเองอยากได้นู่นได้นี่นั่นถ้ามีรายจ่ายนะคะเติมเต็มให้กับที่อยู่อาศัยด้วยเติมเต็มให้กับว่าสิ่งที่ตัวเองอยากได้ใครมีให้กับตัวเองด้วยนะคะบางคนการเงินก็ดีอยู่แล้วแต่รู้สึกว่าอารมณ์ของคุณเหมือนกับว่าคุณอยากได้ดีมากกว่านี้ อยากแบบว่ามีอะไรเยอะมากกว่านี้อยากได้เงินมั่นคงมากกว่านี้อารมณ์ของคุณช่วงนี้น่าจะเป็นแบบนี้นะคะแต่ถ้าใครมีศักยภาพมากเพียงพอเขาบอกว่าคุณจะดึง ส่วนตรงนั้นอะออกมานะคะออกมาเพื่อ นำมาใช้ในการหาเงินหาลู่ทางของคุณสร้างเม็ดเงินนี่เห็นไหมล่ะมันขึ้นพูดยังไม่ทันไหนเลยก็ขึ้นมาอีกรอบแล้วนะคะเขาบอกเงินของคุณนั่นแหละค่ะมาจากสิ่งที่คุณวาดฝันไว้มาจากความคิดสร้างสรรค์มาจากไอเดียที่คุณอยากหารายได้เสริมตรงนี้คุณทำได้เลยนะคะอย่างน้อยๆถ้าคุณมีความคิดไอเดียที่จะทำอะไรเสริมเติมแต่งให้การเงินของคุณมั่นคงมากกว่าเดิมเนี่ย เขาบอกว่าสิ่งที่คุณกำลังจะคิดอยู่หรือสิ่งที่คุณกำลังลังเลอยู่นั้นในใจคุณน่ะ อย่างน้อยๆวันข้างหน้าเงินส่วนนั้นนะคะมันจะนำมาซึ่งความมั่นคงให้กับชาวสิงห์ได้ด้วยนะคะตรงนี้เพราะว่าสิ่งที่คุณกำลังทำเสริมอยู่นั้น เรามองว่ามีคนสนับสนุนคุณนะคะ บางคนมีเรื่องราวของการผิดหวังอาจจะเป็นเพราะว่างานเดิมสะดุดงานเดิมมีปัญหาเงินมันก็เลย เงินมันก็เลยแบบว่า สะดุดบ้างเล็กน้อยแต่เราเชื่อเชื่อว่าการเงินของคุณน่ะต่อให้สะดุดยังไงอ่ะคุณพลิกแพลงได้ได้อยู่แล้วนะคะคุณพลิกแพลงมาจากความคิดของคุณนั่นแหละมาจากไอเดียของคุณนั่นแหละมาจากสิ่งที่คุณพยายามบริหารจัดการด้วยตัวเองนั่นแหละค่ะนะคะแต่ถึงยังไงเราก็เชื่อว่ารายได้ของคุณน่ะการเงินคุณไม่สะดุดหรอกคุณน่าจะมีผู้ใหญ่ใจดีให้คุณอยู่นะคะเงินของคุณอาจจะได้มาจากคนรอบข้างมาจากคนใกล้ชิดหรือมาได้มาจาก คู่ครองคนรักของคุณช่วยคุณ support คุณก็เป็นไปได้นะคะตรงนี้ที่เกิดขึ้น แหละแต่เขาบอกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันเป็นห้วงสถานการณ์ที่ว่าการเงินของคุณน่ะคุณขมักเขม้นมากเลยอะค่ะนะคะคือพยายามหาเงินสักก้อนหนึ่งให้มันมีความมั่นคงให้กับชีวิตของตัวเองแต่ถ้าคุณเป็นเหตุการณ์แบบนี้ มันก็น่าจะบ่งบอกอะไรได้ดีแล้วล่ะในเรื่องของงานของคุณนะคะว่าคุณสัมทำเสริมได้นะใครยังไม่ได้มีเรื่องออกจากงานนะคะงานเดิมมันนิ่งงานเดิมรู้สึกว่าการเงินมันไม่เป็นไปตามเป้าที่คุณคิดอ่ะคือมันน้อยมันเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณอยากทำอะไรเสริมเขาบอกว่าเงินของคุณมาจากสิ่งที่คุณ คิดในใจนะคะมาจากศักยภาพของคุณมาจากความสามารถของคุณนะคะที่คุณสามารถดึงมันมาได้อีกช่องทางหนึ่งด้วยนะคะที่เห็นเดี๋ยวมาดูโชคลาภบ้างค่ะว่าจะมีมั้งไหม ถึงบอกว่าชาวสิงห์ช่วงนี้มันเหนื่อยไหมเหนื่อยยอมรับว่าเหนื่อยค่ะเป็นอะไรที่คุณต้องลุยด้วยตัวของคุณเองอะ ถ้าเป็นเรื่องงานนะ แต่ถ้าเรื่องเงิน อย่างน้อยๆรายได้ของคุณคุณน่าจะได้มีคนมาให้คุณนะคะ ให้แบบหรือคุณได้มาแบบอุ๊ยไม่คาดไม่นึกไม่ฝันอะไรด้วยนะคะตรงนี้มีผู้ใหญ่ใจดีให้อีกต่างหาก เวลาสะดุดก็เออน่าจะมีคน support ได้แหละเรื่องเงิน แต่เราเห็นว่าคุณน่าจะใช้จ่ายในเรื่องของความต้องการเพื่อตัวเองด้วยนะคะ ความอยากได้ใครมีตัวเองเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยอยากเที่ยวอยากหาความสุขเข้าหาตัวเองอยากพักผ่อนอยากกินดื่มเที่ยวอะไรเนี่ย คือ เป็นห่วงเวลาที่ เหมือนกับชาวสิงห์คุณกำลังต้องการแบบนั้น โชคลาภของชาวสิงห์ค่ะ เดี๋ยวเรื่องของความรักค่อยไปดูติดตามคลิปความรักนะคะบอกนิดนึง โชคลาภชาวสิงห์เหรออืม อืมถ้าเป็นลาภเลยนะลาภลอยอย่างเงี้ย เราคิดว่าไม่น่าจะใช่นะคะเราคิดว่าเป็นห่วงเวลาที่คุณเก็บหอมรอมริบมากกว่าน่ะนะคะตรงนี้มันเหมือนกับว่าคุณพยายามหลุดพ้น บางสิ่งบางอย่างในบางห่วงบางสภาวะเราคิดว่าคุณกลัวกลัวเงินขาดแคลนกลัวเงินหมุนไม่ทัน คือคุณพยายามเก็บเงินอย่างเดียวค่ะนะคะพยายามเก็บเงินสร้างอนาคตเพื่อตัวเองอะสร้างฐานะการเงินให้กับตัวเองให้มันมั่นคงมากกว่าที่เป็นอยู่นี่คือในเรื่องราวของโชคลาภมองว่าไม่มีค่ะมาจากน้ำพักน้ำแรงล้วนๆมาจากเงินที่คุณเก็บเพื่อสร้างอนาคตให้กับตัวเองส่วนใหญ่นะคะ แต่ถ้าใครอยากจะเสี่ยงโชค ช่วงสิบห้าวันนี้ชาวสิงห์ ไม่น่าจะเกิดขึ้นหรือถ้าใครจะเสี่ยงจริงเหรอ เรามองว่ามันน้อยอ่ะไม่คุ้มไม่คุ้มดีกว่า ไม่คุ้มดีกว่านะคะตรงนี้มาจาก มาจากทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมาจากน้ำพักน้ำแรงของคุณทั้งนั้นเลยที่ว่าโอเค ความสุขความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานมันก็คุณก็คิดในใจแล้วนี่แหละคือคือโชคของคุณละนะคะ ของชาวสิงห์ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะคะที่เขา บอกเอาไว้ ทุกสิ่งทุกอย่างของชาวสิงห์ช่วงสิบห้าวันนี้ มาจากน้ำพักน้ำแรงคุณล้วนๆเลยมาจากความตั้งอกตั้งใจเก็บเงินของคุณล้วนๆเลยค่ะนะคะ บางคนมีเรื่องราวของถ้าใครมีปัญหา นิดนึง อ่าก่อนหน้านี้มันมีประเด็นเลยก็คือใครมีปัญหานะคะเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินเรื่องกู้หนี้ยืมสินหรือแม้แต่กระทั่งว่าคนเคยมากู้หนี้ยืมสินคุณก็ตามทีเถอะ เขาบอกว่า อาจจะมีเป็นมีความเป็นไปได้ว่าลูกหนี้เก่าเขาอาจจะมาคืนหนี้ให้ของให้คุณอยู่ที่ว่าเขาบอกว่าคุณต้องจริงจังแล้วก็คิดติดตามนิดนึงนะคะตรงนี้ที่เกิดขึ้น ขอดูหน่อยค่ะ เป็นห่วงเวลาที่เหนื่อยค่ะนะคะเขาบอกคุณมาแบบนี้เหนื่อยจริงจัง อ่า จริงจังในเรื่องของตัวเองด้วยใช้ความคิดสักนิดนึงเป็นห่วงเวลาที่คุณคิดเยอะคิดมากสักนิดนึงนะคะในการบริหารจัดการชีวิตของตัวเองให้มันเข้ารูปเข้ารอยอ่ะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะเขาบอกว่าถ้าคุณอยากหยุดพักถ้าคุณท้อนะคะเขาเขาบอกว่าอย่าเพิ่งหนีปัญหาค่ะให้สู้ปัญหานะคะ ให้สู้ปัญหาไป แต่เราเห็นว่าคุณสู้จริงๆแล้วแหละ เพราะว่าช่วงนี้การแก้ไขปัญหาของคุณแล้ว สิบห้า วันนี้มันเป็นการแก้ไขปัญหาชนิดที่ว่า หนึ่ง คุณต้องแก้ไขด้วยตัวเอง ไม่ว่าคุณจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นก็ตามในชีวิตนะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างถ้าคุณแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองอ่ะเขาบอกว่ามันมาจากการที่คุณทำอะไรได้ มาจากการที่คุณสามารถบริหารจัดการอะไรได้ มาจากความสามารถของคุณล้วนๆเลยค่ะนะคะ ไม่ได้มาจากอื่นใดเลย ใครอยากทำงานเสริม ใครมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ในในความคิดของตัวเองแล้ว เขาบอกว่าความคิดตรงนั้นล่ะค่ะ นะคะ มันอาจจะนำพาอาชีพที่มีความมั่นคงอีกหนึ่งอาชีพให้กับชาวสิงห์ก็เป็นไปได้ สิ่งที่คุณหวังไว้ในใจน่ะล่ะ อะไรก็ได้นะคะ ที่คุณหวังเอาไว้ว่าคุณอยากทำเพิ่มนะ คุณอยากทำเสริมนะ หรือว่าช่วงนี้คุณต้องลุยนะ อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ เขาบอกว่าคุณแค่อย่าท้อ นะคะ เท่านั้นเองแล้วความสำเร็จเขาบอกว่าจะมาหาคุณเองนะคะ ในเร็ววันตรงนี้ที่เกิดขึ้นนะ ในเรื่องราวของอาชีพการงานของชาวสิงห์นะคะ โอเค คลิปนี้ของชาวสิงห์ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ ดูเหมือนแล้วว่าสรุปโดยรวมแล้วจริงๆเนี่ยชาวสิงห์ช่วงนี้คุณผ่านพ้นได้อยู่แล้วล่ะ ไม่ว่าคุณจะเหนื่อย หรือคุณจะท้อนะคะ การเงินของคุณเราก็มองว่าไม่ได้ไม่ได้จะสะดุดมากนัก การเงินของคุณต่อให้คุณสะดุดต่อให้คุณมีปัญหา คุณน่าจะได้แรง support จากใครบางคนด้วยเท่านั้นเอง ส่วนในเรื่องราวของความรัก จะไม่ค่อยพูดถึงเลย หรือไม่พูดถึงเลยนะคะ ไปติดตามคลิปความรักดีกว่า คลิปนี้ของชาวสิงห์ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ